สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูองุ่นพวงสีม่วงเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สองเรื่อง เรื่องที่จะเราจะเรียนนะคะ วันนี้คำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงนะคะ เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงนะ พยัญชนะสระเด็กๆรู้ไปแล้วนะคะ และแต่ไม่ออกเสียงเนี่ยมันมีคำว่าอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ อ่ะมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ จุดประสงค์ก็คือนักเรียนเนี่ยอธิบายลักษณะของคำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงได้นะคะ ได้ถูกต้องด้วย สอง ตอบคำถามเรื่องคำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ อ่ะจากจุดประสงค์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของมันค่ะ ความหมายของคำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงนะคะ เด็กๆดูตุนสีแดงๆนะคะ ที่คุณครูขีดไว้นะคะ เขาบอกว่าคำที่มีตัวอักษรที่ไม่ออกเสียง ส่วนใหญ่จะเป็นตัวอักษรที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกด ตัวสะกดคือตัวที่อยู่หลังสุดมาตราตัวสะกดนะคะ นั่นแหละตัวที่อยู่หลังสุดนะคะ เมื่ออ่านจะไม่ออกเสียง อ่าดูที่คุณครูองุ่นแดงๆไว้นะคะ ทำสีแดงๆไว้ก็คือ แต่จะออกเสียงเป็นตัวสะกดร่วมนะคะ คือรวมกับตัวสะกดจริงๆนะคะ ร่วมกันเลยก็คือกับรวมกับตัวสะกดจริงๆตัวนั้นนะคะ อ้าว บางคำนั้นก็มีรูปสระผสม แต่เป็นไงคะ มีสระติดอยู่ด้วยในตัวสะกด แต่จะไม่ออกเสียงสระเห็นไหมคะ ซึ่งการที่มีตัวสะกดนะคะ ตัวอักษรลักษณะนั้นก็เพื่อเป็นการรักษารูปแบบภาษาเดิมนะคะ ภาษานั้นนะคะ คำเดิมคำศัพท์เดิม อาจจะมาจากภาษาบาลี สันสกฤต เหมือนที่เราเคยได้ยินกันนะคะนะคะ เพื่อเพื่อให้คงรูปเดิมนั่นเอง และปรับเสียงอ่านให้เหมาะสมนะคะ มันก็จะเป็นการอ่านออกเสียงนะคะ ของแบบอย่างของไทยเรานี่เองนะคะ เหมือนประเทศไทยเราแผงคำมาใช้ แต่เราจะยึดหลักการอ่านอย่างไทยนะคะ อ่ะ มาดูต่อไปค่ะ ตัวอย่างคำนะคะ ที่มีพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงนะคะ คำที่หนึ่งเห็นไหมคะ ที่ครูองุ่นบอก คือเห็นไหมคะ พยัญชนะต้น อ่ะ มาทวนอีกรอบหนึ่งคือพอพานนะคะ สระอุ ตัวสะกดคือทอทหาร เห็นไหมคะ คือจะมีทอธงอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ เวลาอ่านไปนะคะ เขาบอกให้รวมกันไปเลยใช่ไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ คือพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงนะคะ เราจะอ่านว่าพุทธ ไม่ออกเสียงทอธง เห็นไหมคะ ไม่ออกเสียงทอธง แต่ออกแต่ร่วมกับทอทหารก็คือรวมกันสองตัวเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ เป็นเสียงดอเด็กสะกด อ่ามาดูคำต่อไปค่ะ คำว่าบุตรก็เช่นกันนะคะ ไม่ออกเสียงรอ แต่ออกเสียงแต่รวมกันกับตอเต่านะคะ เป็นเสียงดอเด็กเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปคำว่าพรหมคำนี้คำว่าพรหมนะคะ จะทำให้เขียนพรหมล่ะอ่าพรหมนะคะ จะอ่านว่าพรหมแต่หอหีบเห็นไหมคะ เป็นตัวสะกดร่วมกับมอม้านะคะ แล้วก็เวลาอ่านนะคะ เป็นว่าตัวตัวสะกดเนี่ยเป็นเสียงมอม้าเห็นไหมคะคำว่าเพชรเห็นไหมคะ อ่านว่าเพชรจะไม่ออกเสียงรอเรือ แต่รวมกับชอช้างเป็นเสียงดอเด็กนะคะ เป็นเสียงดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปคำว่าสมุดเห็นไหมคะ สมุดก็รอเรืออีกแล้ว มีรอเรือก็เป็นไงคะ ไม่ออกเสียงรอ แต่ ร่วมกับนะคะทอทหารเป็นเสียงดอเด็กสะกดเหมือนกันเลยทอรอสะกดนั่นเองนะคะอ่ะมาดูคำตัวอย่างคำพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูสระกันค่ะ เป็นอย่างไรไปดูกันเลยอ่านะคะ ตัวอย่างคำที่มีสระที่ไม่ออกเสียงนะคะคำแรกเห็นไหมคะคำว่าญาติ จะเป็นอะไรคะสระอิเห็นไหมคะสระอินะคะ แต่รวมกับตอเต่ารวมกับตอเต่าเห็นไหมที่เป็นตัวสะกดนะคะ จะไม่ออกเสียงสระอิแต่จะเป็นตอเต่าเป็นตัวสะกดเห็นไหมคะ ต่อไปนะคะคำว่าปฏิบัติเห็นไหมคะ ปฏิบัติก็จะไม่ออกเสียงอะไรคะสระอิตรงตอเต่าเห็นไหมคะ แต่ร่วมกับตอเต่าก็เป็นตัวเป็นเสียงตอเต่าสะกดคำว่าชาติเหมือนกันจะเป็นสระอิเห็นไหมคะตอเต่าสระอิเราจะไม่อ่านว่าชาติเราจะอ่านว่าชาติ เพราะว่าสระอิไม่ออกเสียงค่ะลูกแต่จะรวมกับตอเต่านะคะ ในตัวสะกดนะคะ ต่อไปคำว่าเหตุเห็นไหมคะเหตุจะเป็นอะไรคะตอเต่าสระอุจะเป็นสระอุเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะรวมกับตัวสะกดที่เป็นตอเต่า แต่เวลาเราอ่านก็อ่านจะเฮตุไหมคะไม่ค่ะเราจะอ่านว่าเหตุนะคะ แต่ร่วมกับตอเต่าเป็นเสียงตอสะกดนะคะคำต่อไปนะคะคำว่าธาตุเป็นไงคะตอเต่าสระอุอีกแล้ว แต่เราอ่านว่าเราไม่อ่านว่าธาตุเราอ่านว่าธาตุใช่ไหมคะอ่านว่าธาตุแล้วก็ไม่ออกเสียงสระอุเห็นไหมคะสระอุแต่จะรวมกับตอเต่าร่วมกับตอเต่าเป็นเสียงดอเด็กใช่ไหมคะอ่านะคะ เด็กๆพอเข้าใจไหมคะ จะมีสองอย่างในการพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงและสระที่ไม่ออกเสียงนะคะ อยู่ในส่วนที่เป็นตัวสะกดนะคะ วันนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะคำที่มีพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจสามารถย้อนดูคลิปได้นะคะ วันนี้ครูองุ่นขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย